ถ้าเป็นอนุบาลนี่ก็คือตัดไปเลยหนูดีก็จะขอผู้ปกครองว่าไม่ให้เด็กเล่น iPhone ไม่ให้เด็กเล่น iPad ไม่ให้เด็กเล่นมีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านนะคะก็ เหตุผลง่ายๆเลยเพราะว่าดวงตาเด็กอะค่ะเป็นอวัยวะที่มันต่อเนื่องจริงดวงตาผู้ใหญ่กับเด็กมันเป็นอวัยวะเดียวกับสมองอยู่แล้วการที่เอามาล็อกไว้ในพื้นที่แคบๆมันมันส่งผลให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้มันส่งผลให้สมองพัฒนาได้ไม่ดีเท่าที่ควร อาจจะดูไม่เป็นอันตรายเป็นเกมสนุกสนุกพัฒนาการนะคะบางเกมก็ก็ ก็เป็นเกมที่หนูดีถือว่าเนื้อหาอันตรายนะคะส่วนโทรทัศน์หนูดีก็ไม่ให้เด็กดีดูเลย <laughs> อนุบาลประถมนะคะถ้าเป็นที่มัธยมก็พ่อแม่จะต้อง limit นะคะมีงานวิจัยจำนวนมากนะคะที่พูดถึงข้อเสียของโทรทัศน์แต่งานวิจัยอันหนึ่งนะคะที่หนูดีอ่านแล้วก็ก็ทำให้ไม่ยอมให้เด็กตัวเองดูโทรทัศน์เลยก็คือจะมีงานวิจัยนะคะในมหาวิทยาลัยในอเมริกาแห่งหนึ่งนะคะที่พบว่าถ้าเด็ก นั่งจ้องโทรทัศน์นะคะ นั่งจ้องโทรทัศน์วันละหนึ่งชั่วโมง จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมาธิสั้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเด็กคนไหนนั่งจ้องจอโทรทัศน์นะคะวันละห้าชั่วโมงเท่ากับว่าเด็กคนนั้นจะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมาธิสั้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์